ว่างนะคะ ว่าง ฉันกล้าพูดก็จะมาโบ จะมาร้องเพลงเจ็บปิดเดียว
นิดเดียว
ก็ นิดเดียว
ว่าถึงโป๊ะ
จริงๆปะ วันนี้วันอะไรวะโรงเรียนจัดวันคริสต์มาสใช่ไหมเราก็เลยถือโอกาสว่า ว่างเลยซะงั้น ไม่ร้องเพลงนานแล้วนี่ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังแล้วปุ่มมาดู เพื่อนทำมา เจ้ยขออีกรอบอยากให้เธอเลยนะ
อยากให้เธอได้มาเจอได้มาเห็น
เพื่อความมั่นใจ
ได้มาเจอได้มาเห็นลองมาเป็นแบบฉันบ้าง
อยากให้เธออยากให้เธอได้ เจ้ยมึงมั่ว อยากให้เธอได้มาเป็นได้มาเห็นได้มา
ไม่ใช่แล้วอีสัตว์มึงบอกมั่วแล้ว
อยากให้เธอได้มาเป็นได้มาเห็นลองมาเป็นแบบฉันบ้าง
อยากให้เธอลองมาเป็นก่อน
อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอ
เสียงดังมาจ่ายตังค์ก่อนมา
อย
ค่าอะไรนะ ค่าห้องเรียนพิเศษ
ากให้เธอได้มาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอ ช่างแม่ง
ร้องเร็วอยากฟัง
ตาสิ จะเอาคีย์ไหนดีวะตั้งแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจนเป็นวันสุดท้ายเพราะรู้ดีว่ามีความหมาย ถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้อง ใจ ก่อนคนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจและความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว1 2 3อยากให้เธอได้มาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉัน เอาไงอยากให้เธอได้มาเป็นได้มาเห็นได้มาเจออยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บ
เปล่า
เดียว
กูบอกไปแล้วไปไหนก็รีบไป
บาย
เขาไม่รู้ว่าเขาจะโดนจับหรือว่า
บอกบ๊ายบาย
คดีมันจะเป็นยังไง
บอกบ๊ายบายบาย
มันก็ติดจะเดิน